ไปค่ะ
ตู้ม
ไปเลย อันนี้
เอ้า
คุณแม่ค่ะ Time ค่ะเรื่องนี้
ค่ะวันนี้ก็ fitting ค่ะ Time หมุนเวลาตายค่ะเป็นบทประพันธ์ของคุณภาคินัยเป็นนักเขียนที่เสียไปแล้วล่วงลับไปแล้วนะคะแล้วก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ที่ชอบมากแล้วก็อยากทำเรื่องนี้มากๆเลยค่ะก็เอ่อเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งค่ะที่อยู่อยู่ชีวิตก็เปลี่ยนไปก็คือก็คือเอ่อถูกถูกเขาเรียกว่าอะไรคะเจ้าแห่งเวลาที่มาทำให้ชีวิตต้องเปลี่ยนไปขับรถอยู่ดีๆวันหนึ่งค่ะขับรถเข้าไปในอุโมงค์วันหนึ่งพอทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งปุ๊บเวลามันเปลี่ยนไปแล้วชีวิตทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหมดเลยแล้วก็เลยมีสิ่งเรียกว่าเจ้าแห่งเวลาบอกว่าเอ่อสามารถจะแก้ไขปัญหาได้ถ้าเกิดว่าสามารถจะย้อนกลับเวลาได้โดยที่แต่ละครั้งต้องมีการฆ่ากันต้องฆ่าคนตายหนึ่งคนถึงจะย้อนเวลาได้ก็เลยเป็นชีวิตที่แบบสนุกมากค่ะเราก็จะมีคุณหนูเมลานีเราก็มีคุณทีซึ่งเป็นมือปืนรับจ้างจะมาฆ่าเขา
ไปมาตามฆ่านางเอก
จะมีคุณพี่ชาย
ไม่
พี่ชายที่ตามฆ่าน้องสาวตลอดเวลาแล้วเราก็จะมีคุณแก้วตาเพื่อนสาวที่คว้าเอาคู่มั่นเพื่อนมาแต่งงานด้วยแล้วก็มีคุณปกป้องคู่มั่นที่ก็พอเขาตายก็ไปคว้าเพื่อนเขามาแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นแบบตัวละครสี่ห้าตัวที่
ผัดกันตายครับ
สนุกและเข้มข้นมากใช่ค่ะ
ครับผม
แล้วจะมีการตายกันตลอดเวลาตายแล้วกลับมาตายแล้วกลับมาไม่มีใครตายจริงสักทีสนุกมากค่ะเรื่องนี้
แฟนตาซีมากเลยครับพี่ชอต
ใช่ค่ะ
แล้วก็ฆาตกรรม
มีทุกอย่างเลยอ่ะมีทุกอย่างเลยค่ะแล้วจะถามว่าทำไมถึงเลือกตัวละครเหล่านี้ใช่ไหมคะ Yes
เอสค่ะ
เรารู้สึกกัน
มันเป็นเรื่องที่ที่ยากครับในการแบบคิด cast นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเรื่องนี้ตัวละครสำคัญหลักๆก็จะมีอยู่ห้าตัวละครนี้แหละครับแล้วก็ใช้เวลาสะสมนานมากเนาะถามว่ามันเป็นคำถามเดิมๆว่าทำไมต้องเป็นห้าคนนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเป็นอะไรที่เหมาะสมที่สุดแล้วครับแต่ว่าตัวที่เราพูดถึงความยากดีกว่า rare item กว่าจะได้ก็คือคงคงเป็นคุณคนนี้เพราะรู้สึกว่าคือตัวละครอย่างอย่างตัวเมทินีครับ
เมลานี
เมเออเมลานีอะครับคือเขาต้องโคทั้งเรื่องแล้วมันต้องใช้พลังในการแสดงแบบสูงมากซึ่งก็คิดว่าแพนเค้กน่าจะเห็นวิ่งเก่ง
อ่ะ
อันนี้วิ่งในฉาก
วิ่งในฉากในเรื่องก็ต้องวิ่งตลอดเวลาเหมือนกันนะครับแล้วก็โชคดีมากที่ได้ตัวละครแบบอื่นๆเข้ามาแล้วก็คนสุดท้ายที่ได้นี่คนนี้นะ บอย
จิ๊กซอว์ตัวสุดท้าย
จิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายก็เป็นตัวอีกหนึ่งตัวละครที่หาหายากมากๆ แล้วก็คิดว่าแบบเป็นตัวละครที่ แต่ว่ารับก็รับ แต่ว่าไม่รับก็ไม่รับเพราะเราเฉลยแล้วนะครับ ส่วนอีกสามตัวละครนี้ต้องบอกว่า อันนี้ร่วมงานครั้งแรกนะคะ
ใช่
อ่า
เรื่องนี้ไม่ตลกค่ะ
เรื่องนี้บอกเลยไม่ตลกนะครับ
เครียดเลยเหรอคะ
อย่านะ อย่ามาตลกนะ
พิงพิงโฉบเรื่องนี้เซ็กซี่เนาะ
ค่ะ
พอบอกให้ไม่ตลก
ไม่ตลกไม่ตลกเลย
อะไร
อะไร
แน่นอนครับแบบโก้โก้กับซอฟนี่ร่วมงานกันมาตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยรู้ว่าฝีมือหรือการแสดงเป็นไงก็ก็ได้จับโก้มาพลิกบทบาทอะไรอีกครั้งหนึ่งพลิกเปลี่ยนลุคเปลี่ยนอะไร
อ๋อพูดปุ๊บเสร็จมา
ดูดูเป็นคนดี
แต่ว่าแล้วเป็นคนดีเลย
เล่นเล่นเป็นอะไรครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เล่นเป็นคนขายแว่นครับ
ส่วน
เป็นหมอเป็นคุณหมอ
อ่า
ครับผม
ผู้กำกับ
อันนี้เป็นคนดี
ผู้กำกับของอ๋อคนนี้เหรอคะ
คน
คุณ
คนคนนี้
ครับ
ต้อง present ตัวเองครับ เป็นที่รักของของกองถ่าย
ครับผม
เป็นคนดีใช่ไหมครับ
เป็นคนดีครับ
เป็นคนดี
เป็นคนดีแน่นอนครับ
เรื่องนี้มีใครเป็นคนดีด้วยเหรอครับ
น่าจะไม่มีเดี๋ยวต้องต้องไปติดตามนะครับส่วนแน่นอนผู้กำกับผมอ่าพี่หนุ่ยครับเอาพี่หนุ่ยก่อน
ถ้าเรื่อง dark dark ก็ต้องพี่หนุ่ย
งานถนัดเลยเหรอครับ
แล้วก็ก็ได้ครับก็ได้ก็ได้
หลังจากนี้ไปทำวายมาแป๊บหนึ่ง
มีมีมีอะไรน่าเครียดไหมคะพี่หนุ่ยคะ
ก็น่าจะกังวลในเรื่องของเอ่อมันเหมือนกับว่าพอเป็นแอคชั่นนะครับเหมือนกับว่าการถ่ายทำมันก็จะใช้เวลานะแล้วก็ใช้แบบว่าอุปกรณ์อะไรเยอะอะไรเงี้ยฮะมันเหมือนมันน่าจะใช้เวลาและอย่างคือพอพอมันต้องถ่ายทำให้มีความเป็นแบบภาพยนตร์มากขึ้นอ่ะมันก็จะใช้แบบอุปกรณ์เยอะใช้เวลาเยอะนักแสดงก็จะเหนื่อยนิดนึงอะไรเงี้ยฮะ
ที่บอกว่าเป็นในใน
เตรียมเตรียมตัวเหนื่อย
ก็
เตรียมตัว
ใส่เต็ม แต่อย่างหนึ่งคือการเล่าเรื่องมากกว่า เกี่ยวกับเรื่องไทม์ไลน์ของ
คือไทม์ไลน์ของเวลามันจะย้อนไปย้อนมาย้อนไปย้อนมาอะไรอย่างเงี้ยฮะคือคือมันเหมือนตัวตัวบทมันสนุกมาก แต่ว่ามันก็มีความที่จะต้องเคลียร์เรื่องความงงให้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 ได้อะนะฮะว่าว่าพอไทม์ไลน์มันเปลี่ยนมานักแสดงเขาต้องทำงานบ้านเยอะแปลว่าเขาต้องรู้ทั้งเรื่องเลยว่าเป็นยังไงนั่นคือพอรู้หมดปุ๊บเนี่ยเขาจะแยกว่าเออเวลานี้เป็นยังไงนะเวลานี้ต้องเล่นยังไงอะไรเงี้ยฮะซึ่งความชัดเจนตรงนี้มันต้องแบบเกิดขึ้นต้องเคลียร์ให้ครับให้ได้ครับ
ครับ มรณีครับต้องฆ่าต้องแกงต้องสารพัดหลายๆหลายๆอย่าง
พี่ชอตไม่เคยให้งานง่ายเลยค่ะ ขอบคุณพี่เอสพี่ชอตค่ะที่ให้โอกาสได้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นอะไรที่พออ่านแล้วรู้สึกว่าแบบโอ้โหมันมันต้องไม่ธรรมดาแน่ๆเลย มันมันมีความซับซ้อน มันมีความแฟนตาซี มันมีความดราม่า มันมันหลายอย่างมากเลยค่ะ แล้วก็เป็น character ใหม่ ๆ ที่ที่น่าจะแตกต่างจากที่เคยได้ได้ทำมาเช่นกันค่ะ
พี่แอนพี่ชอตบอกว่าเราอึดมากเห็นจากผลงานที่ผ่านมาแล้ว
ค่ะ เราทำต้องทำได้ทุกอย่าง
ซึ่งเรื่องนี้เราก็จะอึดและถึกทน
เป็นการขู่ใช่ไหมคะ เตรียมเตรียมตัวและเตรียมใจค่ะ แล้วก็เตรียมทำการบ้านด้วยแบบที่พี่หนุ่ยบอก เพราะว่าแค่แค่ตอนดูเรายังรู้สึกว่ามันมันมีความซับซ้อนมาก แล้วเราต้องต้องเข้าใจในในแต่ละเรื่องต้องมีการเล่นเหมือนเล่นในช่วงเวลาเดิมอีกอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งไม่งั้นเราจะสับสน ก็เลยคิดว่าเป็นอีกหนึ่งงานยากแล้วก็ท้าทายมาก
เพราะเวลาจำ continue ตัวเองในแต่ละซีนถ้าต้องเล่นแบบว่าสาม timeline ใน location เดียวกัน
เนี่ย
แต่ไม่เหมือนเหตุการณ์ไม่เหมือนกัน
แล้วต้องจำ continue ตัวเองต่อไปด้วย
ค่ะ
นี่เป็นสิ่งที่ยากมาก
ใช่ค่ะตอนนี้ต้องเลคเชอร์แล้วเราต้องเริ่มจดด้วยหลายอย่างมาก ซึ่งแพนว่ามันมันเป็นแนวใหม่มิติใหม่ที่แพนว่าจะเป็นกำไรของคนดูที่ได้ดูอะไรที่ที่เป็นภาพสวยๆ แล้วก็บทที่ดีด้วยค่ะ
ได้ร่วมงานกับ
ใช่ได้ร่วมงานกับพี่ๆน้องๆนักแสดงทุกท่านค่ะ ก็ดีใจพี่ก๊อฟก็เคยเจอกันมาแล้ว
ครับ
แต่ว่าอีกสามท่านยังไม่เคย ไม่เคยแต่ว่าเชื่อว่าในในบทบาทในเรื่องนี้น่าจะมีความน่าสนใจมีมีเสน่ห์ของตัวละครที่ทุกคนจะได้เห็นในมุมที่ต่างออกไปค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
เลิศมาก
เลยที่คนเดียว
เชิญพี่บอยค่ะเชิญพี่บอยค่ะ
จะพูดอะไรล่ะเนี่ยพูดอะไรล่ะทีนี้
พูดดีมากเลยนะ
พูดไว้ดีด้วย
ครับก็
ครั้งแรกกับ
ครับผมครั้งแรกกับทุกๆคนที่นี่เลยครับผมครับทั้งกับพี่ชอตพี่เอสด้วยพี่หนุ่ยทุกนักแสดงทุกท่านเลยครับครั้งแรกของผมเลยครับ
มันมันเป็นยังไงเฮียบอยมันแบบมันมีอะไรใหม่ๆมาขนาดนี้
ก็ใหม่ครับความจริงแล้วเรื่องบทอ่ะมันก็ใหม่อยู่แล้วนะครับผมเชื่อว่าทุกคนที่ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเราได้ชมเนี่ยก็จะรู้เลยว่าบทมันมีความใหม่มากๆแล้วก็แบบมีความอินเตอร์มากๆแล้วก็ด้วยพล็อตเรื่องอย่างที่พี่ชอตเล่ามันก็น่าสนใจอยู่แล้ว ตอนที่ได้อ่านแบบตัวเขาเรียกว่าอะไรนะเรื่องย่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็มีความสนใจอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบไม่ต้องไปเน้นเรื่องความรักอะไรขนาดอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเส้นเรื่องที่แบบมันมีความแฟนซีเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ท้าทายด้วยนะเพราะอย่างที่พี่แทนบอกครับคือการทำงานบ้านอ่ะมันไม่ใช่ว่าเราทำแค่ของตัวเองแล้วต้องทำของทุกตัวละครแล้วเราความยากอีกอันหนึ่งผมเชื่อว่าทุกตัวละครต้องวิ่งไปในไทม์ไลน์เดียวกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกเขาไปสิคะว่ารับเล่นไม่ชอบตอนจบ
ความจริงก็ชอบหมดเลยครับชอบชอบชอบหมด
ชอบตอนจบ
ความจริงคือมันก็มันจะมีเรื่องเราหักมุมหักมุมอะไรพวกนี้ด้วยนะครับชอบแล้วก็เรื่อง continue ก็ยากหน่อยแต่ว่าเราก็มีผู้กำกับคอยคุมให้นะครับ
เอาโดนเอาโดน
ผู้กำกับไปเลย
ในเรื่องคืออะไรที่แบบต้องฟิตเยอะที่สุดในเฮียบอยในเรื่องนี้
ความจริงเราต้องทำการบ้านเยอะสุดครับสำคัญสุดทำการบ้านครับเพราะว่าไทม์ไลน์มันเยอะมากครับทุกคนต้องไปอยู่ในหลายช่วงเวลาของนางเอกอะไรอย่างเงี้ย
ร่างทองจะได้มีโอกาสปรากฏในละครเรื่องนี้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้เตรียมตัวมาเพื่ออันนี้แต่ว่าอันนี้ต้องต้องรับต้องแล้วแต่ครับผม
เมื่อกี้เผลอแป๊บเดียวไปวิดพื้นอยู่ตรงนั้นนะ
ฮะแต่ว่าฝากด้วยครับเรื่องนี้มันก็บทท้าทายมากทุกตัวละครเลยครับสำหรับผมก็รู้สึกว่าเป็นบทที่ดีมากที่แบบปล่อยปล่อยผ่านไม่ได้
พี่กอล์ฟไหม
พี่กอล์ฟ
พี่กอล์ฟ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เรื่องนี้เป็นคนดีพี่กอล์ฟ
ก็ก็เป็นคนคนดี
คนดี
น่าน่าจะเร็วน่าจะเร็วให้เห็นแล้วแต่ว่าจะจะบอกว่าในเมื่อทุกคนกดดันแต่ว่าผมเชื่อว่าทีมนี้พาพาทุกคนไปถึงจุดหมายแน่นอนครับ
เร็วอย่างมีเหตุมีผล
ใช่ครับแล้วก็เราเคยทำงานยากๆแบบนี้มาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ผมเชื่อในฝีมือเชื่อในผู้จัดอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงครับนักแสดงแต่ละคน มากฝีมือทั้งนั้นเลยครับผม
เครียดไหมคะจะเครียดไหมคะ
อะไรฮะ
เชื่อในตัวเองบ้าง
เชื่อแต่แต่ผมไม่เชื่อในตัวเองเลยนะ
ลองเชื่อในตัวเองสักนิดหนึ่ง
อะไรฮะ
ลองเชื่อในตัวเองสักนิดหนึ่ง
มั่นใจมากเลยครับ
เออ
ครับผมครับผม
เออมาแจ็คกี้กับ
แจ็คกี้กับ
คุณโก้ค่ะ เรามาแบบมัดใหม่เลยใช่ไหมแจ็คกี้
นิ่งเลย
จะไม่มีมุกอะไรเลย ในการสัมภาษณ์ครั้งนี้
จะไม่ตลก
ฮะ
จะไม่ตลกอะไรเลย
ปกติต้องมีมีมไง
เออ
ไม่ค่ะ
ไม่มีตลกเลยนะวันนี้
ไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าปกติก็สับสนในตัวเองอยู่แล้ว มาเจอบทก็บอกตรงว่า
สับสนมาก
สับสนมากค่ะ ยากมากค่ะ ยากแบบยากจริงๆ
นั่งร้องไห้กับบทไปแล้วหรือยัง
ยังค่ะ ยังไม่ท้อค่ะ ยังยังสู้อยู่ค่ะ เพราะว่าเออเพิ่งเพิ่งได้อ่านบทครบไปแล้วก็ครบครบตามจำนวนที่ที่ได้มานะคะ แล้วก็รู้สึกว่าในการทำงานจริงน่าจะยากมาก แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองยังไม่เคยเจออะไรแบบนี้ ยังไม่เคยทำงานแนวนี้มาก่อนเลยก็หนูเปล่าค่ะ โอเค
อะไรอ๋อ
ยังอยู่
เจ้าเวลามาอยู่ที่นี่แล้วเหรอ เจ้าเวลามาแล้ว เจ้าแห่งเวลามาแล้ว
อาจจะไม่ตลกมากเพราะว่าบทมันเครียดนิดนึงนะคะขอโทษเจ้าเวลาด้วยนะคะว่าเออจะพยายามทำบทนี้ให้ดีที่สุดถึงแม้ว่าจะยากแค่ไหนก็ตามค่ะ
เอาละ
เอาแล้วคุณก็พูดต่อเลยจ้า
อ่ะเดี๋ยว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 อยู่ด้วยกันก่อนอยู่ด้วยกันก่อนครับอะไรนะถึงไหน
บท บทของเรานะที่บอกว่าเป็นคุณหมอ
ใช่ จริง ๆก็เป็นอะไรที่พลิกบทบาทแล้วก็มีความยากคือตื่นเต้น ตั้งแต่ตอนที่รู้ว่าจะได้ร่วมงานกับทุกคนตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอนที่ได้อ่านบทอ่านบทเมื่อคืนเนี่ยรวดเดียวจบเลยนะปกติผมหลังๆ ผมว่า อืมไม่ค่อยได้เจอบทที่แบบ พอเจอแล้วจะอยู่กับมันได้แล้วอ่านแบบรวดเดียวเพราะมันน่าติดตามสนุกมาก คืออยากเป็นคนดูเลยครับตอนนี้จริงๆใช่แต่ก็ยังอยากเล่นอยู่นะยังเล่น
ยังอยากเล่นด้วย
ยังเล่นดูด้วยนะครับ
กำลังจะหาคนมาแทน
อ๋อคืออยากจะ
อยากเป็นคนดูเลยครับ
เล่นด้วยครับ แล้วก็เป็นคนดูด้วย แล้วก็คิดว่าน่าจะได้เอ่อประสบการณ์ได้ความรู้ที่ดีจากทุกๆคนที่อยู่รอบตัวผมตรงนี้เยอะแยะมากมาย
ค่ะพี่ชอตเอสฝากโปรเจกต์นี้ค่ะ
ครับก็สำหรับเป็นอีกเรื่องหนึ่งของ Change Original นะครับ ที่ต้องบอกว่ามีการเตรียมงานกันมานานมาก แล้วก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ตั้งใจกันมาสักระยะใหญ่ๆ ข้ามปีกันมาเลยนะครับ แต่ว่ากว่าจะลงตัวมาได้ก็ก็ยากมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องนี้จริงๆ สิ่งที่คนดูจะได้เห็นก็คงเป็นอะไรที่ที่ค่อนข้างใหม่สำหรับในแนวของซีรีส์ในไทยนะครับ ที่มีเรื่องของมิติเวลา มีเรื่องของไทม์ไลน์แถมยังมีความฆาตกรรมอำพรางหรือใดๆเส้นเรื่องความรักก็ยังมีอยู่นะครับ ค่อนข้างจะแบบว่าครบเลย แล้วก็เป็นอะไรที่งานหนักงานยากแล้วก็ตั้งใจที่จะทำให้เหมือนยกระดับซีรีส์ของไทยขึ้นไปอีก step หนึ่งด้วยนะครับ ด้วยความยากของเรื่องที่ที่ว่ามานะครับ ก็ก็คงต้องเหนื่อยกันทุกคน นะครับแล้วก็เร็วๆนี้คงได้ติดตามชมกันนะครับประมาณปลายปีนี้ครับผม
ใช่
ปลายปีนี้ครับปลายปีนี้
นะคะใช่ใช่ใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
ปลายปีที่แล้วครับ ต้องย้อนเวลาต้องย้อนเวลาไปดู
สับไทม์ไลน์ละ อ่า
ช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะก็ก็ต้องบอกว่าอย่างที่บอกนะคะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ที่ชอบมากตั้งแต่ตอนที่อ่านหนังสือแล้วแล้วก็ชอบมากแล้วก็ทางคุณภาคินัยซึ่งเป็นนักเขียนที่ท่านเสียชีวิตไปแล้วนะคะก็เคยพูดเอาไว้ว่าอยากเห็นเชนทำเรื่องนี้ ก็น่าเสียดายที่แบบคุณภาคินัยไม่ได้อยู่ดูนะคะแต่ก็จะตั้งใจทำให้ให้เต็มที่เหมือนที่คุยกันไว้แล้วก็ ต้องบอกว่าเหมือนที่หลายๆคนพูดนะคะมันเป็นเรื่องยากมากจริงไม่อยากจะพูดว่ามันน่าจะยาก อยู่ในขั้นที่สุดเรื่องหนึ่งของของงานที่พวกเราเคยทำมาเลยทีเดียวมันถึงได้เป็นเหตุผลที่ทำให้ต้องใช้เวลามันนานมาก
ใช่
เป็นปีๆในการที่เราจะค่อยๆคิดกับเรื่องนี้ ค่อยๆแกะ รอยบทว่าทำยังไงที่จะทำให้เอ่อไม่ดูสับสนแล้วก็เข้าใจยากเกินไปแล้วก็สนุก มากๆเหมือนอย่างที่แฟนนิยายก็ติดตามและชอบ ในการหาแคสติ้งตัวละครอะไรต่างๆนานาดูแบบเราก็ค่อนข้างแบบต้องบอกว่าเป็นงานยากทุกขั้นตอนแล้วตอนนี้ก็พร้อมแล้วที่จะเดินหน้ากันต่อไปเราทุกคนก็พร้อมแล้วแล้วก็เดี๋ยวปลายปีคงได้รู้กันค่ะ <laughs> ว่างานท้าทายเช่นนี้เราจะทำออกมาแล้วจะเป็นยังไงก็ฝากทุกคนช่วยติดตามด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ